สวัสดีครับทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่น Minecraft เราจะมาสอนโหลดเกม Minecraft ฟรี เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับแป๊บนึงครับ คนภาคเป็นรอย เนี่ยเกมนี้ครับใครดูให้ค่อย นี่ Minecraft วิธีโหลดก็เข้าไปใน Play Store แล้วก็มา search ว่า Minecraft M I N I C ขึ้นยังขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เลื่อน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ครับ ไม่ใช่เลื่อนออกไปนี่นี่นี่อันนี้ครับอันนี้เลยอันนี้เลย มันไม่ใช่ของเถื่อนนะครับแอปที่ผมโหลดอ่ะมันคือของแท้ แค่มันเวอร์ชันเก่ากว่า เดี๋ยวเล่นได้ดู สนุกแน่ๆเข้าเลย เฮ้ยคนภาคก่อนนะละใครเข้าแล้ว มาอิ Minecraft โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โฆษณาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อันนี้เข้าปั๊บขึ้นเลย กดเพย์ เดี๋ยวได้ดูโลกอ่ะเออ ดูโคตรเหมือน